ก็พูดได้ง่ายคือศีลสมาธิปัญญา สามตัวนี้ก็คืออริยมรรคมีองค์8นั่นเอง ไม่มีอะไรทำแล้วเจริญแล้วดีไปกว่าอริยมรรคมีองค์8เพราะเป็นหนทางในการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง อะไรก็ตามที่เป็นกระแสของการสร้างเหตุแล้วเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ได้เร็วที่สุดไอ้หนทางนั้นแหละได้ผลมากอานิสงส์มากที่สุดกว่ามรรควิถีทั้งหลาย ทำไมสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทำมรรควิธีต่างๆถือได้ผลน้อยอานิสงส์น้อยเพราะว่ามันไม่ได้เดินไปสู่หนทางความพ้นทุกข์แต่อริยมรรคมีองค์8คือศีลสมาธิปัญญามันเป็นมรรควิธีในการเดินไปสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์มันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ย ได้บุญกุศลอย่างมากอย่างยิ่งยวดที่สุด ไอ้ตัวนี้แหละเป็นการสร้างความลาดเอียงเทเอียงให้มีน้ำหนักมากกว่าอกุศลที่เราเคยทำมา ดังนั้นใครอยากทำให้ชีวิตตัวเองมีความลาดเอียงเทเอียงไปสู่กระแสของบุญกุศลเพื่อให้บุญกุศลตัวนี้ส่งก่อน ไอ้ตัวบาปบุญคุณโทษต่างๆเนี่ยไอ้บาปทั้งหลายเนี่ยให้รอไปก่อนให้สร้างศีลสมาธิปัญญาเยอะๆ ทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำมากๆยิ่งมากยิ่งดีเป็นประจำยิ่งดีไอ้ตัวนี้แหละจะสร้างความลาดเอียงเทเอียงและน้ำหนักแห่งบุญกุศลอย่างหนักหน่วงเพื่อให้เรารับผลตัวนี้ก่อนรอวิบากกรรมเนี่ยรอไปก่อนยาวๆอาจจะรอข้ามภพข้ามชาติหรือในที่สุดแล้วถ้าเราได้ความเป็นมรรคผลนิพพานไอ้ตัวนั้นยุติเลย มันจะส่งผลได้แค่ชาตินี้เท่านั้นที่เหลือส่งอีกต่อไม่ได้แล้วปรินิพพานในภพนี้ถ้าทำได้จบเลยความทุกข์ก็สั้นลงน้อยลงเรื่อยๆถ้าเราสามารถทำได้ประมาณนี้เนาะ สาธุ